สวัสดีค่ะ มาพบกับไก่นะคะ หรือมิล่ามิล่าลินอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้กุ๊กไก่ก็จะมารีวิวของน่ารักมากได้มาแล้วเนาะก็มีสองอย่างสองชิ้นนะคะ ที่ได้มาวันนี้กุ๊กไก่ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะกุ๊กไก่ได้ตัวลาบูบูมากะลองมาแล้วนะคะ เจ้านี้คือเจ้าโทฟี่นะคะ น่ารักมากกุ๊กไก่ชอบมากเลยอะน้องเขาน่ารักมากดูสิน่ารักเนาะ คือกุ๊กไก่อ่ะได้มาเมื่อวานคือ ซื้อที่ร้านร้านอ่า resale ที่ไต้หวันนะคะ ราคาพันสามให้เพื่อนหาให้นะคะ ถือว่าราคาก็ถูกกว่าบ้านเราเนาะมันน่าน้องเขาน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ น่ารักไหมอ่ะขนปุกปุยอ่ะ สีกำลังดีสีกำลังน่ารักนะคะ แล้วกุ๊กไก่เมื่อวานลืมถ่ายคลิปให้ถ่ายคลิปไว้ก็เลยเอามารีวิววันนี้ก็คือก็แกะแล้วแต่ลืมถ่ายคลิปนะคะ ตั้งไว้ด้วยกัน และมีอีกอย่างหนึ่งมา น้องเขาตั้งได้ด้วยนะแป๊บหนึ่ง นี่ เห็นไหมน่ารักเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะดูสิทุกคนดูอ่ะทุกคนดูน่ารักไหมน้องเขาน่ารักมากดูสิ น่ารักยืนได้ด้วยอ่ะ กุ๊กไก่กำลังสั่งชุดนะคะ สั่งชุดจาก Shopee เพื่อที่จะมาใส่ให้น้องนะคะ มันจะน่ารักมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างกุ๊กไก่มามีของชิ้นอีกอย่างมารีวิว มีอีกหนึ่งชิ้นมารีวิวนะคะ คือตัวนี้นั่นเอง อยากรู้ว่าไหมข้างในมีอะไรบ้าง อยากรู้ไหมคะว่าข้างในมีคือตัวอะไร มอลลี่นั่นเองนะคะ Baby Molly นะคะ Baby Molly ฉันตอนอายุสามขวบ <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าเราจะได้ secret หรือไม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แล้ว ตัวแรก secret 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 ได้ไหมอ่ะ เอาตรงกลางเลย แถวกลาง ตัวนี้แล้วกันมาแล้ว เอาอย่าดูการ์ด secret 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 อ้อย อ้อยได้ถุงค่ะถุง จะได้ตัวไหน เกิดแล้วนะทุกคน ได้ได้ตัวนี้ น่ารัก เห็นไหม น่ารักเนาะคือน้องซิงไมซองนะคะ นี่นี่น่ารักมาก มีไมด้วย จิ้มเข้าไปอย่างนี้เนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ สิ น่ารักไหมอ่ะ หุย น่ารักว่ะแก ดูสิ น้องซิงไมซองนะคะ กล่องสองแล้วนะ จะได้ secret ไหมทุกคนมาลุ้นกัน แป๊บนึง สักครู่สักครู่ ดูดูค่ะมาแล้วมาแล้ว แตกค่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ้าย อยู่มีหมวกด้วยตัวนี้ไงที่มีหมวก ตัวนี้ชื่อว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Crown นะคะ นี่นั่นเองน้องเขามีมงกุฎนี่นี่มงกุฎ ไหม ต้องดูใกล้สิน่ารัก น่ารักมาก ไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ น่ารักมากอันนี้มงกุฎนะคะ น่ารักมากค่ะวางตรงนี้ค่ะ ตัวต่อไป secret ไหมนะตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ ริม นี้นะคะ แกะเลย secret secret ไอ้ secret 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 ฮะ อันนี้ตัวอะไร สักครู่นะดูชื่อก่อน How old are you นะคะ เขาคือจุ่มกล่องตัวเองได้ได้ตัวเองเห็นไหมได้ตัวเองถืออยู่ที่มือน่ารักนี่นี่ตัวเล็กตัวเล็กเห็นไหม ตัวเล็กอ่ะนี่น้องตัวเล็ก ปิดหน้าฉันก่อน น่ารักมากจ้ะฉันบอกแค่นั้นแหละ ตัวต่อไป secret ไปเลยพี่ดอกเฮ้ย secret กูดีใจมากแล้วดีๆ secret เถอะขอร้อง secret secret ตัว secret ไหมคะ ถ้าได้ secret กรี๊ดเลยนะเห็นอุปกรณ์แล้วว่า ลุ้นเลย นี่ มาแกะกัน น่ารักเดี๋ยวดูชื่อก่อนว่าชื่อว่าอะไร Futus Planis นะคะนี่ การ์ดน้องเขานี่ตัวนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งน้องเขามีอะไรเปียโนเนาะ นี่ secret ไหมนะขอได้ secret เถอะ secret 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 ฉันต้องได้ secret สิ โอ้ยเห็นละเห็นอุปกรณ์ละ ตัวนี้คือตัว อ๋อ ตัวน้องนี่ นี่ น่ารัก น้องมีถุงคลุม ตัวนี้ชื่อว่า ตัวนี้คือน้อง Room Exchange ค่ะ เห็นไหม น้องจะมีกรงคลุมข้างบนเนาะ น้อง Room Exchange ค่ะนี่การ์ดค่ะ น้อง Room Exchange นะคะ น่ารักมาก น่ารักอ้าวน่ารักมาก เอาถุงคลุมน้องออกก่อน อันนี้น้องเขามีกรงครอบอย่างนี้นะ น่ารักมากดูสิ อ่ะทุกคนดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม น่ารักเนาะ ต่อไป secret ไหมเรามาลุ้นกัน secret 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 นะคะ secret อ๋อเห็นละอีดอก น้องตัวนี้คือ น่ารัก น้องตัวนี้ก็คือน้อง Share with me นะคะ Share with me นางขอแบ่งอาหารจากน้องแมวนี่ไง แมวเหยียบเหยียบถาดอาหารอยู่น้องแมวแบ่งอาหาร นี่ นางจะแชร์อาหารกับแชร์อาหารกับน้องแมวเห็นไหม น้อง Share with me น่ารักแป๊บนึงนะทุกคนชัดไหม นี่ น่ารักนี่ถาดอาหารเห็นไหม ถาดอาหารน่ารักไหม กล่องต่อไป ไปอีกหกกล่องนะ Secret ไหม Secret เนอะ ของเธอ Secret Secret กล่องนี้แล้วกัน Secret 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 อุ้ย อ้วนใหญ่นะ อุ้ยตัวตัวนี้น่ารักมากตัวอวกาศ ตัวอวกาศตัวนี้น่ารักก็คือน้อง อ่านักบินอ่านักบินอวกาศนะคะ น้อง Baby Astronaut สำเนียงไม่ค่อยโอเคนะคะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะมีถุงครอบเดี๋ยวเราแกะถุงก่อนเนาะน่ารักจริงๆเห็นไหมเนี่ย ดูสิหน้าน้องเลย ก็อย่างเงี้ยเห็นไหม เหลืออีกห้าตัว ห้าตัวมาลุ้นกันห้าตัวห้าตัวห้าตัว Secret ไหมอ่ะทุกผู้ชมลุ้น secret สี่ secret สี่ ขอ secret นะขอร้องเถอะ ได้โปรด secret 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ละ ตัวนี้ไม่ใช่ secret นะคะ ชื่อน้องหยดน้ำตานะคะ แก้วนี่ ก็คือร้องไห้เป็นสายน้ำนะคะ เห็นไหม Cry Me a River เห็นไหมน้องน้องร้องไห้เป็นสายน้ำเห็นไหม น้องร้องไห้เป็นสายน้ำ โฟกัสสิอีดอกโฟกัสสิเนี่ย น้องร้องไห้เป็นสายน้ำแล้วน้องก็จะมี ตัวปลาปลากระเป้าเห็นไหม ปลากระเป้าอยู่ในถุงนี้ปลาปลากระเป้าเห็นไหมนี่ตรงนี้ เอาไว้ข้างหน้าน้องเลย น้องก็ร้องไห้โฮเห็นไหมนะ นี่เอาไว้ตรงนี้ ร้องไห้ เห็นไหม ทุกคนเห็นเนาะ อ่านมาหน่อย เห็นน้องเขาไหมเนี่ยเห็นไหม น้องร้องไห้เนี่ยหยดน้ำตาเนี่ยนี่ นี่ น้ำตา น่ารักมาก อีกสี่กล่องนะ Secret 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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยยังไง Secret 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 เนี่ย ฮะ ตัว Secret หรอ ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนแป๊บนึง หรือไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ ชื่อน้องว่า Bring Lady นะคะ Bring Lady น่ารักมากดูสิ เอ้ยถือลิปสติกน่ารักน้องดูดิ น้องถือลิปสติกนะเห็นไหม น้องมีกระจกเห็นไหมกระจกแอนนาซี น้องถือกระจกไว้ข้างหลังน่ารักดูสิ เหลือสามกล่องท่านผู้ชม สักครู่ เหลือสามกล่องสามกล่องสามกล่อง เฮ้ย Secret Secret สี่ดอก ต้องให้ secret นะลูก ได้ยากได้เย็นเหลือเกิน หนึ่งตอนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัว อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว ทันแล้ว นี่น่ารักน้อง I can handle it นะคะ ฉันจัดการได้จ้า กี่ตัวแล้ว เหลืออีกสองก้อน secret ไหมให้ทาย ไม่ได้ secret นะ ฉันไม่ยอมหรอก ฉันต้องได้ secret ชุดนั้น ฉันได้ secret นะ ฉันต้องได้ secret สิวะ มาแล้วท่านผู้ชม secret ไหมให้ทายว่า secret ไหม secret secret โอ้ย หา secret น้องอะไร น้อง Morning Call นั่นเองค่ะ Morning Call จ้า เห็นไหม น่ารักเห็นไหม น้อง Morning Call Morning Call สุดท้ายแล้วนะ สรุปฉันจะไม่ได้ secret เนี่ย ไม่ยอม สุดท้ายแล้ว สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วฉันกลัว สุดท้ายแล้ว สุดท้าย Secret Secret จะได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ละหยอก ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่ น้อง Big Big World นะคะ Big Big น้อง Big Big World ค่ะ สรุปเราก็ไม่ได้ Secret เนาะ แกะน้องเขากัน Secret มันได้ยากท่านผู้ชม ไม่เป็นไร นี่ Big Big World น่ารักไหม น่ารักเนาะเห็นไหม น่ารักน้อง Big Big World ค่ะ เห็นไหมน้องๆน่ารักมากเลย แต่เราไม่ได้ secret แอบเสียดายอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปจับสุ่มเป็นกล่องๆเล็กๆดูว่าเราจะได้ไม่ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ